เอาน้ำไขมันออกแล้วเนาะ ฝนก็ตกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินอีกแล้วจ้า แล้วก็สิเปลี่ยนจากไซส์ประมาณนี้ก็สิมาเฮ็ดไซส์นี้เด้อจ้า ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ พริกค่ะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ปลา ปลาทั้งหมดสามตัวนะคะ ตัวที่สามจ้า เผ็ดๆ นะคะ ข้นๆ ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน แต่ทำไมสีจริงมันสวยมากเลยนะคะ สีจะออกแดงมากเลยนะ เสียดายมากเลยค่ะ ซื้อกะทิสดมา ไม่ได้ใช้เลย มันเสียก่อนนะคะ เลยต้องไปซื้อกะทิกล่องมา กะทิกล่องก็ไม่น่าจะพอ ทำสองครั้งแล้วค่ะ ไม่ได้กะทิสดเลย ได้แต่กะทิกล่อง เสียดายมากเลย น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ เลือดไก่นะคะ ตีนไก่นะคะ ตีนไก่ที่เราต้มลวกน้ำนะคะ ต้มเอาน้ำ เป็นลูกชิ้นไก่สาหร่ายนะคะ เป็นลูกชิ้นปลานะคะ น้ำยาขนมจีนกันนะจ้า แซ่บๆ ค่ะ